ซางจื้อ
ฉันออกไปสูดอากาศก่อนนะ เดี๋ยวกลับมานะ
ซางจื้อ ฝึกสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
ฉันไม่ได้สูบนะ ไม่ใช่ของฉัน
เมื่อกี้เห็นอยู่แล้วว่ามันตกมาจากตัวเธอ ไม่เรียนอะไรที่ดีๆ พี่ยึดนะ
ไม่ใช่ ฉันบอกพี่แล้วว่าเป็นของเพื่อนฉัน พวกเขาอาจจะใส่ผิด ถ้าพี่ไม่เอามาให้ฉัน
ดื่มเหล้าด้วยเหรอ
นิดหน่อยค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลย ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน ไม่ทักกันแล้วเหรอ หืม
พี่เจสวี
มาเที่ยวที่นี่เหรอ
เออ รูเมทมาฉลองวันเกิดนะ
ฝึกรอดอเสร็จเมื่อไหร่ล่ะ
จบไปเมื่อกลางเดือนที่แล้วค่ะ
วันชาติอยู่ตั้ง7 วัน ไม่รู้จักมาหาพี่เลยนะ
เรียนนะคะ
วันหยุดเธอก็เรียนเหรอ
ฉันพูดผิดนะ ทำพาร์ทไทม์ค่ะ
อ๋อ ทำงานพาร์ทไทม์เหรอ
เออ
จริงสิ เมื่อก่อนพี่ก็ทำพาร์ทไทม์นะ นอกจากทำพาร์ทไทม์แล้ว ก็ยังต้องไปช่วยเธอพบครู เขียนการบ้านให้ ไปส่งที่โรงเรียน ไม่รู้จักบุญคุณกันเลย เฮ้ยเด็กน้อยไม่มีจิตสำนึกเลย ก็ดีเหมือนกัน
พี่เจสวีคะ ตอนนั้นพี่อยู่ปี 4แล้ว ฉันเพิ่งจะปี 1ก็อาจจะยุ่งมากกว่าพี่หน่อย
เธอยังจะมาโจมตีเรื่องอายุอีกเหรอ นี่ซางจื้อ เธอลองใช้จิตสำนึกคิดดูว่าพี่ไม่ดีกับเธอตรงไหนกันแน่
ฉันไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นนะ อีกอย่าง ฉันเองก็โตแล้ว ถ้าพี่ยังเรียกฉันว่าเด็กน้อย ก็จะดูแปลกไปหน่อยไหม
จะโตสักแค่ไหน ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดี
อืม ใช่ค่ะ ฉันยังเป็นเด็กน้อย 2 ปี 2 ปี พี่เจียสวีก็แก่ลงจริง ๆ ผ่านโลกมาโชกโชน
ซางจื้อ เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาดูสิ ว่าพี่ส่งข้อความหาเธอกี่ครั้ง ไม่ตอบกลับสักครั้งทำไมล่ะ
ฉันเคยบอกพี่ไปแล้ว ว่าฉันต้องเรียน
ตอนเรียนต้องตัดขาดทั้งโลกเหรอ
ก็ต้องตัดขาดทางโลกสิ ถ้าไม่ตัดขาดทางโลกจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีเหอได้ยังไง